เหตุให้ได้ความเป็นจอมเทพ ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน เป็นมานพชื่อว่ามคะ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวมฆวา ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้ให้ทานมาก่อน เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวปุรินทะ ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้ให้ทานโดยความเคารพ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสักกะ ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้ให้ที่พักอาศัย เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าววาสวะ ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ย่อมทรงคิดเนื้อความได้ตั้งพันโดยครู่เดียว เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสหัสนัย ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ทรงมีนางอสุรกัญญานามว่าสุชาเป็นประชาบดี เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสุชัมบดี ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน เสวยราชสมบัติเป็นอิสราธิบดีของเทวดาเหล่าดาวดึงส์ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเทวานมินทะ ภิกขุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัดบทเจ็ดประการบริบูรณ์ เพราะเป็นผู้สมาทานวัดบทเจ็ดประการ จึงได้ถึงความเป็นท้าวสักกะ วัดบทเจ็ดประการเป็นอย่างไรเล่า คือ เราพึงเลี้ยงมารดาบิดาจนตลอดชีวิต เราพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลจนตลอดชีวิต เราพึงพูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิต เราไม่พึงพูดวาจาส่อเสียดตลอดชีวิต เราพึงมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิต เราพึงพูดคำสัตย์ตลอดชีวิต เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิต ถ้าแม้ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่เรา เราพึงกำจัดมันเสียโดยฉับพลันทีเดียว